ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเกษตรพอเพียงเนาะครับ ครับก็ห่างหายไปโดนเนาะครับว่าสิถ่ายไอ้วิธีปลูกมันให้เบิ่งผัดบ่ได้ถ่ายซ้ำครับ เพราะว่าไอ้ติดเวียกหลายอย่างแฮงเนาะก็เลย บ่ได้ถ่ายเลยเนาะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ไอ้ปลูกมันนาเนาะครับปลูกมันนาปีนี้ว่าเฮ็ดแนวใดจั่งใดเนาะครับตั้งแต่ เริ่มต้นเลย เริ่มต้นเฮาก็ ไถไว้ก่อนเนาะครับไถกบต่อเฟืองเนี่ย ไถกบไว้ จักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า10มื้อเนาะ นี่ครับบ่ต่ำกว่าหั้นครับเพราะว่าให้ดินมันแห้งเนาะครับเพราะว่าดินบางนานี่มันจะซุ่มๆเนาะ ถ้าดินซุ่มๆนี่มันสิบ่ค่อยเกิดเนาะครับต้องให้ดินมันแห้งเนาะครับ แห้ง ก็บ่ถึงกับว่าแห้งแห้งเด้อครับแบบว่า ให้มันมาตากแดดไว้ก่อนนะครับอันนี้ แล้วคราวนี้เราก็มาหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยนี่ไร่หนึ่งนี่ผมใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะปุ๋ยยูเรียผมใส่ไร่ละ5กิโลเองนะครับ10ไร่นี่เพราะว่าเฮ็ดไอ้สิบอกวิธีเฮ็ดแบบประหยัดเนาะครับ ก็10ไร่ผมใส่5กิโล เอ้ยบ่แม่นไร่ละ5กิโล10ไร่นี่ก็กระสอบหนึ่งเนาะครับกระสอบยูเรียหนึ่งก็ แล้วคราวนี้ก็ยกร่องเลยนะครับยกร่องเฮาอย่าใส่ปุ๋ยไว้หมดนะครับเฮาใส่ปุ๋ยไปเรื่อยยกร่องไปเรื่อยแต่ว่าถ้าเกิดให้รถเขามายกร่องให้จั่งซี้ก็ หว่านหมดเลยครับแล้วก็ให้เขายกร่องไว้ให้หมดเลยแล้วเฮาก็ปลูกนะครับ ส่วนต้นมันนี่ ถ้าใช้ดีเฮาก็แช่น้ำยาก่อนเนาะน้ำยาผมก็บ่ฮู้เนาะว่าต้องเป็นน้ำยาแบบใดเนาะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมบ่เคยแช่เนาะครับบ่เคยแช่น้ำยาเลยก็ ตัดต้นมาสดๆมื้อนี้ก็คือตัดปลูกมื้อนี้เลยนะครับ นี่ ก็บ่เคยแช่น้ำยานำเขาจักเทื่อเนาะครับแต่ว่าก็งามอยู่เด้ นะครับงามอยู่ นี่เห็นบ่ครับงามอยู่ บ่ได้แช่น้ำยาเด้นี่ครับก็ตอนนี้อายุ1เดือนกับอีกประมาณบ่ถึง10มื้อเนาะ อีก1เดือนประมาณจักมื้อ8มื้อมั้ง1เดือนเดือนกับ5มื้อเอ้ย10มื้อตีไป1เดือนกับ10มื้อนะครับนี่ เดือนหนึ่งกับ10มื้อก็ประมาณนี้นะครับยาไอ้มันบ่ได้แช่น้ำยานะครับ ก็ วิธีปลูกยกร่องเฮาก็ปลูกเลยนะครับ ก็เรื่องร่องนี่ตัวนี้ระยะจากต้นนี้มาหาต้นนี้นี่ตัวนี้ในคลิปนี้เมตร20นะครับตัวนี้ผมเอาเมตร20บางหม่องก็เมตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมใส่รถไถเดินตามยกร่องเอาเนาะ มันก็สิได้ร่องใหญ่นะครับ แต่ว่า ไอ้ตามมาตรฐานเขาก็ไอ้ห่างแค่70เซนนะครับรถไถใหญ่เขายกนะแบบผานคู่เขายกนะแค่70เซนถึง80เซนหรือเมตรหนึ่งจังซี่เนาะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ระยะปลูกนี่ประมาณ40เซนเนาะครับ นี่ระยะปลูกระยะต้นนี่ ประมาณ40เซนแต่ว่าปีนี้ผมแหวกแนว ผมเอา60เซน นะครับนี่ระยะปลูกผมปลูก60เซนเลยเห็นบ่ครับ แนมไปมันก็สิห่างๆเนาะครับขนาดมันต้นใหญ่แล้วแต่ว่า มันบ่ทึบนะครับบ่ทึบจักเทื่อบ่ปิดดินจักเทื่อนะครับ แล้วมันก็มันตัดสด บ่ได้ใส่น้ำยาเนาะครับ ก็สาเหตุที่เฮ็ดแนวนี้ก็คือปีที่แล้วที่ผ่านมานี่ ผมปลูกถี่นะครับ ปลูกไอ้ระยะร่องนี่ 70 เซน ปีที่แล้วมา แล้วก็ระยะปลูกนี่ ไอ้ 40 เซนนะครับ 40 เซน แล้วก็ตัดต้นยาวนะครับ ตัดต้นยาว แต่ตัดต้นยาวนี่บ่ผิดนะครับ ดีอยู่นะครับ ต้นสั้นต้นยาวนี่บ่มีผลต่อหัวเนาะ เพียงแต่คันต้นสั้นนี่มันสิฉีดยายากเนาะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้ายาก แต่คันต้นยาวจั่งซี้ เฮาสิฉีดง่าย เพราะว่าเฮาเหวี่ยงมันบ่ถืกเนาะครับ บ่ถืกใบนะครับ เนี่ย มีแค่นั้นเอง ก็ที่ผมปลูก 40 เซน แล้วก็ร่อง 70 เซน ปีที่แล้วนี่ แล้วผมลองปลูกไว้อีกหม่องหนึ่งทางพุ้น ห่างๆ เนาะครับ ปรากฏว่ามันได้ส่ำกันนะครับ ได้ส่ำกันเลย ไอ้หม่องห่างกับหม่องถี่นี่ รวมๆ แล้วไร่หนึ่ง ไร่ต่อไร่นี่ มันได้มัน ได้หัวส่ำกันครับ เพราะว่ามันนานี่มันเป็นจั่งใดบ่ฮู้ แต่ว่าไอ้โตปลูกห่างนี่หัวมันบักใหญ่เลยเด้อครับ หัวส่ำแขนเลย แต่ว่าหม่องปลูกถี่นี่หัวมันสิส่ำด้ามมีดด้ามเสียมเนาะ ส่ำบ่ใหญ่นะครับ หัวบ่ใหญ่แฮง ส่ำแขนก็มีอยู่ ส่ำแขนก็มีอยู่ แต่มันสิบ่สม่ำเสมอนะครับ กะหม่องปลูกห่างนี่หัวมันสิ โอ้ มีแต่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ ใหญ่แฮง มีแต่หัวบักเอฟเลยนะครับ กะผมก็เลยปีนี้เลยแหวกแนวเลย กะเขาเจ้าหมดแถวนี้มีของผมเจ้าเดียวเนาะ ที่เฮ็ดห่างเนาะครับ เฮ็ดห่าง เห็นบ่ ห่างแฮงนะครับ ก็นอกนั้นเขาเฮ็ดถี่หมด ก็ปลูกหลายคนนะครับ ไอ้ฝั่งทางพุ้นเขาก็ปลูกกันหมดเลย ปลูกหลาย มันนาปีนี้ปลูกหลายเนาะครับ แต่ว่าเขาเจ้าเขาเฮ็ดถี่หมดเลยเนาะครับ มีผมผู้เดียวที่แหวกแนวหมู่มาเฮ็ดห่างเนาะครับนี่ <laughs> เฮ็ดห่างปานมันไฮ่เลยเนาะครับ ขนาดมันอายุสั้นเด้นี่ แต่มาเฮ็ดห่างเฉยนะครับ <laughs> ก็มันเป็นไอ้มักแต่ละคนเนาะ แต่ละคนมักบ่คือกันนะครับ แต่สำหรับผมนี่ ผมว่ามันได้หลายส่ำกันกับมันถี่นะครับ ผมก็เลยเฮ็ดห่างดีกว่า เพราะหยัง ใส่ต้นน้อยลงปลูกได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันได้ส่ำกันกับปลูกถี่คือเก่า อิหยังประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอาแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แค่พามาเบิ่งป่ามัน ไอ้วิธีปลูกมันนาเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายตั้งแต่ช่วงพุ้นให้เบิ่งเลยเนาะครับ ก็ติดไอ้ธุระนะครับ ก็ผู้ใดที่รอติดตามเบิ่งมาตลอดก็ขออภัยหลายๆ เด้อครับ ที่บ่ได้ลงคลิปมาตลอดเลย ก็ขาดหายไปเนาะ ก็ขออภัยหลายๆ ครับ ก็ขอบคุณหลายที่ติดตามเบิ่งมาตลอดนะครับ ติดตามเบิ่งผมมาตลอด ก็ตัวนี้เป็นวิธีปลูกมันนาแบบประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีปลูกมันนาแบบประหยัด นี่ครับ เบิ่งร่องเห็นบ่ คูไอ้อุลูดอาลาดเลย บักใหญ่เลยนะครับ <laughs> ก็มีหญ้าเนาะครับ มีหญ้าเฮาก็ฉีดหญ้า ไอ้ช่วงที่ฉีดหญ้าได้นี่ก็ อายุประมาณ 20 มื้อนะครับ 20 มื้อถึงเดือนหนึ่ง เฮาก็มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ประมาณนี้ล่ะ คันมันผู้ใดงามเร็วแหน่ก็ 20 มื้อจั่งซี้มันก็งามแล้วเนาะครับ แต่ว่าสำหรับของผมนี่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันจั่งสิฉีดยาได้เนาะ เพราะว่าต้นมันจั่งสิสูงนะครับ นี่ตัวนี้อายุเดือนหนึ่งละ นี่ครับ เห็นบ่ มันห่าง มันห่างนี่สิมีข้อดีอยู่หม่องหนึ่งคือ นี่ครับ ยอดสิใหญ่ เห็นบ่ครับ ยอดมันสิใหญ่ บ่คือมันถี่เนาะ มันถี่นี่ยอดมันสิบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนแรกๆ นี่ ใหม่ๆ ขึ้นมาจั่งซี้นี่ ยอดใหญ่หมดเด้ครับ แต่ผัดพอโดนๆ ไปนี่มันสิค่อยลีบไปเรื่อยเนาะครับ มันถี่ แต่ว่าถ้ามันห่างนี่มันสิใหญ่ไปหน้าเนาะครับ มันสิบ่น้อยลงเลย มันสิใหญ่ไปหน้า เห็นบ่ครับ แถวนี้มันก็งาม นี่เห็นบ่ ครับ กะบ่ฮู้จักสิถ่ายคลิปหยังเนาะ ผมเฮ็ดการเกษตรตัวใดก็คือถ่ายตัวนั้นนะครับ ก็บ่ได้ไปถ่ายการเกษตรที่หลากหลายของผู้อื่นเลยนะครับ ก็คือผมสิเน้นถ่ายของเจ้าของเฮ็ด แล้วก็ใช้ประสบการณ์เจ้าของเฮ็ดเนาะ ลองผิดลองถูกเองด้วยตัวเจ้าของ ผมก็มาถ่ายให้เบิ่งแค่นั้นเองนะครับ <coughs> อันนี้ครับ ตัวนี้เป็นมันพันธุ์ 81 นะครับ เป็นมัน 81 นี่สิมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ โอ้ ข้อดีหลายอย่างอยู่ คือมันสิบ่เรื่องมากเนาะครับ คือปลูกจั่งใดก็เป็นหัวนี่ครับ ถ้าไผปลูกมันนา 81 นี่ เป็นมันอายุสั้นเลย มัน 81 นี่สิตอบโจทย์ได้ดีกว่ามันพันธุ์อื่นเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่เร็วนะครับ ใหญ่เร็ว แล้วก็บ่ค่อยปลูกง่าย บ่ค่อยตายนะครับ บ่ค่อยตายหลาย แล้วก็สิให้เบิ่ง เอ๊ะ ผมสังเกตเห็นต้นหนึ่ง เป็นมัน ต้นนี้เป็นหัวดีคือกันนะครับ เป็นหัวดีคือกัน ก็บ่ยอมแพ้ 81 เลยคือกัน แล้วก็สิทนแล้งได้ดีกว่า 81 เนาะครับ แต่ว่าคนบ่ค่อยนิยม บ่ฮู้จักเป็นหยังเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ นี่ตัวนี้ฮู้บ่ว่ามันพันธุ์หยัง ก้านใบประมาณ 7 แฉกนะครับ นี่ ใบ 7 แฉก แต่ว่า 81 มันสิห้าเนาะ นี่เห็นบ่ครับ 81 สังเกตเบิ่งมันสิห้าแฉกนะครับ แล้วก้านสีแดงๆ นี่ นี่ก้านแดงทั้งหมดเลย มันจะเป็น 81 เนาะครับ แต่ตัวนี้ใบ 7 แฉก แต่ตัวนี้ผมบ่ฮู้ชื่อพันธุ์มันเนาะ แต่ผมก็เอามาปลูกปนใส่ซุปีนะครับ ก็เพราะว่าไอ้เกล็ดมังกรผมฮู้อยู่ เกล็ดมังกรมันขาวหมดเลยเนาะ มันบ่มีแดงปน แต่ตัวนี้ได้มีแดงปน เห็นบ่ครับนี่ เกล็ดมังกรน่ะ มันสิเป็นเส้นเนาะครับ มันสิเป็นเส้น เป็นเส้น เป็นเส้น มันสิบ่มีหัวเนาะครับ มันสิบ่มีหัวเลย มีอยู่แต่ว่ามันสิน้อยๆ เนาะครับ ต้นใหญ่ส่ำพวกมันพวกนี้อยู่ แต่ว่าถอนขึ้นนี่หัวมันสิเป็นเส้นเนาะครับ ก็สรุปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้นี่จำไว้เด้อครับ นี่มันพันธุ์หยัง ตัวนี้ปลูกในนาได้นะครับ นี่มันพันธุ์นี้ปลูกในนาได้บ่ผิดหวังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ 81 นี่สองพันธุ์นี่ปลูกในนาได้ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ นี่ลองมาแล้ว ตัวนี้เขาเอิ้นมันพันธุ์หยังบ่ฮู้นะครับ นี่เบิ่งลักษณะต้นนี้ชัดๆ ครับ นี่ครับ นี่จะมีแดงๆ แดงข้างบนเนาะ ขาวข้างล่างนี่ ขาวข้างล่างครับ แดงข้างบน ก้านมัน ใบเจ็ดแสกนะครับ แต่ 81 นี่ข้างล่างก็แดง เห็นบ่ครับ ข้างล่างก็แดง ข้างบนก็แดงนะครับ มันจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าเรื่องถามว่าตัวใดทนแล้งได้ดีกว่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ดินยิ่งแห้งยิ่งมักนะครับ นี่ ดินยิ่งแห้งใบยิ่งใหญ่ยิ่งหนายิ่งทึบเลยนะครับ แต่ว่า 81 นี่กะทนแล้งได้ดีคือกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้สิทนได้ดีกว่า อิหยังประมาณนี้เนาะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับ เลือกพันธุ์มันให้เหมาะสมกับไอ้นาเฮาเนาะ แต่ว่าไอ้ขี้ดินอีกอย่างหนึ่งคือดินนี่ ถ้าเกิดดินมันเป็นดินเหนียวนี่บ่แนะนำเลยครับ ดินเหนียวมันสิปลูกมันบ่ค่อยผ่านปานใดเนาะ แล้วมันอัตราการงอกการเกิดนี่มันสิบ่ค่อยดีท่อพวกดินทรายเนาะครับ ถ้าดินทรายปนดำ ทรายดำจั่งซี้ หรือทรายขาว หรือแบบใดก็ซ่างให้แต่เป็นทรายเนาะ มันสิปลูกมันได้ดีที่สุดเนาะครับ ทรายดำนี่จะเหมาะสมที่สุด ตัวนี้มันเป็นทรายออกนี่ครับ คล้ำๆ สีดำก็บ่ดำ สีขาวก็บ่ขาวเนาะ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นนาลอกนะครับ แต่ว่าหม่องใดที่นาบ่ได้ลอกเนี่ยมันสิเป็นสีดำเลยครับ แต่เป็นทรายเลยนะครับ บ่มีดินเหนียวปนเลยนะครับ เป็นทรายนะครับ ถืกน้ำได้ เฮามาย่างผ่าจั่งซี้มันก็ยังเป็นทรายคือเก่า แต่ว่าถ้าดินเหนียวจั่งซี้ถืกน้ำปุ๊บ เฮามาย่างนี่มันสิแข็ง แข็งคือดินโพนแล้วไถบ่เข้านะครับ ไถบ่เข้า แต่ว่าถ้าหม่องใดเป็นดินทรายเนี่ย บ่ต่อให้เดือนมีนาเมษานี่ มันสิไถเข้าคือเก่านะครับ นั่นคือเหมาะสมที่จะปลูกมันแฮง ไอ้นาผู้ใดที่เป็นดินแนวนั้นเนาะ ที่เดือนมีนาเมษานี่ก็ยังไถเข้าคือเก่านะครับ ก็ดินนั่นเหมาะสมที่จะปลูกมันนาแฮงนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินที่อุ้มน้ำเนาะ เป็นดินที่บ่แห้งเนาะครับ เอา โอเคครับ ก็นี่ครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับไผที่จะปลูกมันนาเนาะ ก็นำไปใช้ได้นะครับ ครับ ก็ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์แหน่ หรือว่าบ่กดก็ได้เนาะ ก็บ่ว่ากัน เพราะว่าไอ้แค่เข้ามาเบิ่งนี่ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วนะครับ นี่ครับ มัน 81 ป่ายูคากะใส่ปุ๋ยไปแล้วครับนั่น แต่ว่าใส่บ่หลายเนาะ ใส่หน่อยๆ นะครับ นะครับ กะรอติดตามเบิ่งไอ้ตอนมันใหญ่เด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับนี่ แล้วก็ตอนถอนว่าหัวมันสิไปเปรียบเทียบกับมันถี่เนาะ ถ้ามันถี่เขาเจ้าเขาปลูกข้างล่างอยู่ เดี๋ยวสิไอ้ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่ หรือบ่กดก็ได้เนาะ บ่ว่ากันเนาะครับ <laughs> แค่เข้ามาเบิ่งนี่ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ ลาไปก่อนครับ คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ